สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเกมนัดตกค้างเกมที่ สิบเก้า ประจำเช้าวันพฤหัสที่ สอง กุมภาพันธ์ก็ปรากฏว่าเรอัลเบติสแพ้คาบ้านให้กับบาร์เซโลนาไป หนึ่งสอง เกมนี้บาร์ซ่าได้ สอง ประตูจากลาฟินยาแล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ส่วนเบติสเนี่ยได้ หนึ่ง ประตูจากการทำเข้าประตูเองของชูนกุนเด นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดบาร์เซโลนายังนำไปจ่าฝูงฮะตอนนี้ทำแต้มนำโด่งไปแล้วที่ ห้าสิบ คะแนน ส่วนเรอัลเบติสก็อยู่อันดับที่ หก มี สามสิบเอ็ด คะแนนเหมือนเดิม ไปที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป สิบสี่ ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ เริ่มที่คืนนี้ยังมีเกมนัดตกค้างระหว่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอกับทางบาเลนเซีย ส่วนนัดถัดไปเกมที่ ยี่สิบ ครับ คือวันศุกร์บิลบาวจะพบกับกาดิส วันเสาร์นี้นะฮะ สี่ กุมภาพันธ์ เอสปันยอลเจอกับโอซาซูนา เอลเช่พบบีริว แอตมาดริดเจอเกตาเฟ่ แล้วก็เรอัลเบติสพบกับเซลตาบิโก วันอาทิตย์ที่ ห้า กุมภาพันธ์มีมาโยกาเจอกับเรอัลมาดริด คิโรนาพบบาเลนเซีย โซซิดาดเจอบาเยร์โดลิด แล้วก็บาร์ซ่าพบกับทางเซบีย่า ก่อนปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ระหว่างราโยบาเยกาโนพบกับทางอัลเมเรีย